ใจเย็น
นิ้วอะไร นิ้วอะไร
แล้ว ผมเห็นตั้งแต่ข้างบนแล้ว
ไอ้เหี้ย
ข้างในน้ำเหลือง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นิ้วอะไร นิ้วอะไร
อะไรอะ
นิ้วอะไร
มีนิ้วออกมา
อะไรอะ
มีนิ้วออกมา
เฮ้ย อันนี้ใครอะ
แป๊บนึง
ฮะ ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอ้โอ๊ต
ฮะ
ฮะ
ไอ้โอ๊ต
ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะ
โอ๊ตเด็กวัด
เป็นเด็กวัด อยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่
ที่นี่เฮี้ยนไหม ที่นี่เฮี้ยนไหม
เห็นปะ
แป๊บนึง แป๊บนึง มึงใครเนี่ย
ไอ้โอ๊ต
ฮะ กูมากันแค่นี้
เออ เอ้า เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย อะไร
อะไร
เป็นอะไร
เฮ้ย เป็นอะไร
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย เชิด
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
เป็นอะไร เป็นอะไร
ใจเย็น
เป็นอะไร
ใจ
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นอะไร
เฮ้ย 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 สติ สติ สติ
เชิด
เฮ้ย มึงอะใจเย็น กูใจเย็นอยู่ มึงใจเย็นก่อน
เออ มึงอยู่นี่ก่อน อะไร มึงเป็นอะไร
กลับคน
ฮะ
ฮะ
นั่งก่อน นั่งก่อน